เอาละครับสวัสดีครับก็มาถึงข้อที่แปดนะครับสองห้าห้าสามถ้าพร้อมเราก็เริ่มกันเลยนะครับ เอาละครับหมดเวลาสำหรับข้อนี้นะครับ ไม่รู้ตอนนี้นักเรียนจะทำได้เร็วขึ้นหรือเปล่านะแต่ครูก็พยายามบอกหลักการให้แล้วว่าเวลาทำครูก็ดูอย่างที่ครูบอกนะครับเชื่อคุณครูนะประสบการณ์ครูก็ผ่านมาเยอะก็คิดว่าจะบอกเราให้เราทำไงให้เร็วเข้าใจใช้เหตุใช้ผลวิชาวิทยาศาสตร์เป็นวิชาเรื่องของเหตุและผลนะครับบางอย่างไม่จำเป็นต้องรู้แต่เราใช้เหตุผลในการใช้ตรรกะของตัวเองในการอธิบายว่าทำไมถึงตอบอย่างนั้นทำไมถึงตอบอย่างนี้นะครับอย่างข้อนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าตรรกะของครูคืออะไร เขาว่าถ้าเกิดสารทั้งสี่ชนิดผสมอยู่ด้วยกันโอเค สารสี่ชนิดผสมอยู่ด้วยกันมันปนกันอยู่จินตนาการภาพตามอ่านโจทย์จินตนาการภาพตามเมื่อร่อนด้วยตะแกรงอันดับแรกครับเขาร่อนด้วยตะแกรง แล้วนำสารที่ผ่านตะแกรงโอเคครูก็วาดภาพสมองจินตนาการตะแกรงมาก่อนเลย อ้าวตะแกรงมาเลยครับปุ๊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 บ เอาสารสี่ชนิดนะครับสาร A B C D สี่อย่างผ่านตะแกรง ปรากฏว่าสารที่ใหญ่กว่าตะแกรงก็ผ่านไม่ได้แต่สารที่เล็กกว่ามันก็ผ่านได้ ถ้าเกิดมันเล็กมันก็จะผ่านตะแกรงได้ข้อสอบนี้เจอบ่อยมากเลยนะครับปรากฏว่าผ่านตะแกรงได้ แล้วเขาบอกว่าเขานำสารนะครับ เขานำสารที่ผ่านตะแกรงอ้าวนำสารที่ผ่านตะแกรงไปทำการละลายน้ำไปทำการละลายน้ำต่อก็คือเอาสารตรงเนี้ยไม่รู้สารอะไรแหละแต่ที่อยู่ตรงเนี้ย เอาไปทำอะไรไปละลายน้ำ สารที่ไม่ละลายน้ำเหลืออยู่คืออะไรเขาถามมาว่า สารที่ไม่ละลาย คืออะไร นี่คือสิ่งที่เขาอยากทราบทีนี้สมองเราต้องคิดได้เป็นสเต็ปแบบนี้ อ้าวเรามาดูกันครับอันดับแรกเรื่องของการผ่านตะแกรงก่อนต้องมาดูว่าอะไรผ่านบ้าง โอเคครับปรากฏว่ามีผ่านตะแกรงอยู่นะครับสองอย่างที่ผ่านคือ A กับ C แสดงว่าข้อ B ค่าทิ้ง ข้อ D ค่าทิ้งเห็นไหม ต้องผ่านมาก่อน พอผ่านมาเสร็จปั๊บแสดงว่านี้ก็ต้องเหลืออะไรครับเหลือ A กับ C ได้แล้ว พอเหลือ A กับ C เอาไปละลายน้ำเขาไม่สนใจสารที่ละลายเขาสนใจสารที่ไม่ละลายเหลืออยู่ ไม่ละลาย ดังนั้นก็มาดูช็อตเรื่องการละลายไม่ละลายเจอครับก็คือสาร C ดังนั้นสารที่ไม่ละลายเหลืออยู่ก็คือสาร C ที่ละลายน้ำคือสารอะไร สาร D นั้นช็อตนี้ได้แล้วครับก็คือคำตอบคือข้อ สาม โอ้โห ง่ายมากเลย เป็นเหตุเป็นผลในสมองเราต้องคิดอ่านโจทย์แล้วคิดตามเป็น step แบบนี้ ไม่ได้ยากนะครับแค่คิดเป็นระบบโอเคนะอ้าวจบสำหรับข้อที่แปดครับถูกต้องใครตอบตามนี้นะครับ